สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเชอรี่ค่ะ หนูเป็นผู้หญิง หนูก็ต้องคู่กับดอกไม้ ไหนดมสิคะ เอาหน้าบูดอกไม้ที่ลูก โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยค่ะแม่ หอมไหมลูก หอมไหมวิหอมจุงเบย วันนี้แม่รังแกหนูใช่ไหม ก็หนูเป็นผู้หญิงไงลูก บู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 มันหอมนะหอม วับวับจับดอกไม้ทนุถนอมด้วยค่ะ มาบูดอกนี้ต่อค่ะ หอมไหมคะ หอมจังเลยค่ะแม่ มันชื่นใจจุงเบย ขอแตะนิดนึงตุ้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 ง ใครใหญ่กว่ากันคะ หน้าหนูหรือดอกกุหลาบ
อะไรเนี่ย
อุ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรแย่งซีน ตรงนี้ก็หอมจังเลยค่ะ อุ้ยชื่นใจจุงเบย สาวเชอรี่ชมสวนจ้าวันนี้อุ้ยดอกนึงก็สวย ดอกนี้ก็งาม ดมจี้ดมจี้ หอมค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า สาวเชอรี่ของเราเริ่มเหม็นดอกไม้แล้ว บ๊ายบายสิคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ